สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกรอบนึงแล้วนะคะสำหรับบริษัท JS Hydraulic นะคะ รอบบ่ายวันนี้นะคะ หนูจะมาไลฟ์สดนะคะ วิธีการใช้งานของเครื่องล้างแอร์รถยนต์แบบไม่ถอดตู้นะคะ ด้วยกล้อง Micro Cam นะคะ ลูกค้า ส่วน ระบบนะคะของเขานะคะจะมีทั้งหมด 3 ระบบนะคะ ก็คือมีทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อแล้วก็อบโอโซนนะคะ ในส่วนของระบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ช่างนะคะมาอธิบายวิธีการทำนะคะว่าทำกันยังไงนะคะ ว่าเวลาเราล้างแอร์เนี่ยเราล้างกันยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้า
สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้เป็นกับไฟบ้านได้เลยครับ 220 โวลต์นะครับ เราก็สามารถเสียบ ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เสียบสายลมครับ จะอยู่ข้างตู้นี่นะครับ
เดี๋ยวให้น้องเสียบสายลมก่อนนะคะลูกค้า
นี่นะครับพอเสียบ สายลมเสร็จนะครับ เราก็สามารถเปิดกรอบตัวนี้ได้เลยครับ แล้วทีนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ มันจะมีทั้งหมด3น้ำยาที่ใส่น้ำยาทั้งหมด3ช่องนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาทำความ ช่องนี้จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อครับ ส่วนนี้ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำยาอบโอโซนนะครับ แล้วแต่ละชิ้นนะครับ มันจะมี สวิตช์แยกครับ น้ำยาทำความสะอาดก็คือว่าเราจะใช้งานแล้วก็กดหมุนตัวนี้ครับ ตัวที่1ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ มันก็จะเป็นปุ่มแยกของมันเลยครับ ถ้าเราใช้งานเราก็มากด เปิดตัวนี้นะครับ ปกติเลยครับ แล้วก็มาตัวที่3นะครับ เป็นไอ้นี่ครับ ที่อบโอโซนครับ เราก็สามารถเปิดใช้ปกติได้เลยครับ แต่อันนี้มันจะเป็นพวก จะเป็นลมออกแค่บางๆนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์มอเตอร์ครับ ถ้าเราจะใช้งานเราก็เปิดสวิตช์ขึ้นเลยครับ มันจะมีควันออกมาบางๆนะครับ ส่วน สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็น สวิตช์หน้าจอครับ พอเปิดหน้าจอขึ้นมาใช่ไหมครับ กล้องมันจะติดอยู่กับตัวนี้ครับ กล้องจะติดกับอยู่กับสายนี้นะครับสามารถโดนน้ำได้
อันนี้นะคะคือกล้องนะคะ คือกล้องของเขานะคะ โอเคค่ะ
สามารถโดนน้ำได้เลยครับ ตัวนี้มันจะมีกล้อง2ตัวนะครับ มันจะมีให้เราใช้งาน2อย่าง คือว่าตอนเราใช้เราก็สามารถดูกับตัวเล็กนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็คือวิธีแบบ เราไม่ต้องถอดพวกชิ้นอะไรออกมาล่างเลยครับ เราสามารถแหย่เข้าไปได้เลย เพราะมันมีกล้องกันน้ำนะครับ
อันนี้นะคะก็คือกล้องแยกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล้องแยกนะคะ เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวกล้องแยกนะคะ ก็คือสามารถออกไป สอดกล้องใต้คอนโซลรถ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงต่อคะ
ก็คือว่าหลักการก็คือว่าง่ายๆเลยครับ เหมือนที่ผมบอกไปแล้วมันก็จะมี หัวฉีดให้ซองหัวนะครับ อันนี้เป็นหัวแบบพ่นกระจายนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องแล้วก็เป็นตัวพ่นน้ำยานะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะคือหัวของเขานะคะ ที่จะพ่นน้ำยาออกมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพ่นออกมาด้านข้างนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ ลองพ่นให้พี่ดูสักนิดนึงหน่อยได้ไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว
จะเป็นตัวทำความสะอาดก่อนนะครับ
ได้ค่ะ โอเค แล้วทำยังไงคะ พ่นแบบไหน
ก็คือว่าจับที่ปืนเลยครับ มันใช้งานง่ายครับ ก็คือว่า
โอเค
ให้สังเกตตรงหัวนะครับ
ค่ะ
คือว่าเราต้องการตรงไหนคือว่าเราสามารถฉีดเข้าไปได้เลยครับ
นี่ค่ะ โอเค แต่อีกหัวหนึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
อีกหัวหนึ่งสามารถถอดแล้วเปลี่ยนได้เลยครับ
โอเคค่ะ ก็เครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือเครื่องล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะคะ แล้วก็ใช้กล้อง Micro Cam นะคะ